ทึ่งเปลี่ยนเพียงแค่1คำยอดขายเพิ่มขึ้นทันที 2 เท่า โดยไม่ได้เหนื่อยเพิ่มขึ้นเลย นี่คือเทคนิคที่ผมใช้แล้วได้ผลกับตัวเอง ผมใช้แล้วผมเปลี่ยนเพียงแค่1คำในโพสต์ขายสินค้าของผมทำให้ยอดขายของผมเพิ่มขึ้นทันทีถึง 2 เท่าด้วยกัน วันนี้มาฟังกันว่าต้องทำยังไง ฟังให้จบนะครับ ผมมีตัวอย่างคำที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ทันที แต่ก่อนอื่นผมมีตัวอย่างให้คุณดู 2 ประโยคนี้ก่อนครับ ประโยคแรก ผมบอกว่าแชมพูราคา 190 บาท ให้คุณจำความรู้สึกตอนนี้เอาไว้ดีๆนะ ประโยคที่ 2 คือ แชมพูราคาประหยัดเพียง 190 บาท เป็นยังไงบ้างครับ เพียงแค่ผมเพิ่มคำนะครับ กลุ่มคำเข้าไปเพียงแค่คำเดียว เห็นไหมครับ โอเคไหม จากแชมพู 190 บาท เพิ่มเป็นแชมพูราคาประหยัดเพียง 190 บาท มันทำให้ลูกค้าเวลาอ่านแล้วรู้สึกเฮ้ยมันดูน่าสนใจ มันดูน่าซื้อ และมันดูคุ้มค่ามากกว่าอันบนทั้งที่ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรสินค้าเหมือนเดิมราคาเหมือนเดิม ผมเพียงแค่เพิ่มเข้าไปเพียงแค่1ประโยคเท่านั้น คุณจำไว้เลยว่าผู้คนจะตอบสนองต่อพวกของฟรี และก็ของถูกกว่าเสมอ และของลดราคากว่าเสมอ เพราะว่ามันทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกชนะคนขาย รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยได้สินค้ามาในราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคากว่าราคาจริงที่มันควรจะเป็น ดังนั้นครับถ้าคุณต้องการกระตุ้นยอดขายของคุณ กระตุ้นลูกค้าของคุณ คุณจะต้องใส่กลุ่มคำพวกนี้ลงไปในการขายสินค้าของคุณด้วยทุกครั้ง และอย่างที่ผมสัญญาไว้ครับว่าผมมีกลุ่มคำที่ให้คุณเอาไปใช้ได้ทันทีเลย เพราะว่าถ้าตอนนี้คุณเป็นมือใหม่ ผมเชื่อว่าคุณจะแบบมันจะคิดอะไรไม่ค่อยออกสมองมันจะตื้อๆถูกต้องไหมแบบเฮ้ยแล้วคุณโจเราจะต้องเอากลุ่มคำแบบไหนไปใช้ดี ลองเอากลุ่มคำ10คำนี้ครับลองเอาไปใช้ดูนะครับ เตรียมจดได้เลยเนาะอ่ะคำแรกคือคำว่าฟรีคำที่2คือมอบให้ฟรี คำที่3คือทดลองใช้ฟรี คำที่4คือฟรีของกำนัล คำที่5คือไม่คิดค่าใช้จ่าย คำที่6คือครึ่งราคา คำที่7คือประหยัดเห็นไหมครับ ผมใช้คำนี้ในตัวอย่างเห็นไหมคำที่8คือลดราคา คำที่9คือเคาะราคา คำที่10คือลดราคาใน 24 ชั่วโมง เพียงให้คุณหยิบคำบางคำจาก 10 คำนี้ไปลองใช้ ผมเชื่อเลยว่ายอดขายคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน เอาละครับ ก่อนจากกันไปมาลองแชร์ไอเดียกันหน่อย คำไหนบ้างที่คุณเคยเห็นแล้วใจสั่นทำให้คุณแบบตัดสินใจซื้อในทันที มาลองแชร์กันคนละ1คำดูนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราแชร์1คน1คำ100 คนก็ได้ 100 คำ มันจะช่วยประหยัดเวลาของพวกเราทุกคนไปได้เยอะเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกเอง ใช้ประสบการณ์ของพวกเรานี่แหละ มาเป็นความรู้มาเป็นตัวอย่างนะครับทำให้พวกเราเนี่ยเติบโตไปด้วยกัน